ทำไงถึงจะปล่อยวางได้และเป็นสุขนะครับ
การปล่อยวางไม่ใช่การทิ้งทุกอย่างแบบไม่ใยดีครับ แต่มันคือการเลิกแบกสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เพื่อให้มือเราว่าง พอจะไปคว้าความสุขที่อยู่ตรงหน้าได้ต่างหาก ถ้าคุณอยากจะโปร่งโล่งและเป็นสุขมากขึ้น ลองปรับจูนความคิด mindset ด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆ แต่ทรงพลังนี้ดูครับ 1. แยกแยะ วงกลมแห่งการควบคุม ความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากการที่เราพยายามไปกังวลกับสิ่งที่เราทำอะไรไม่ได้ ให้ลองแบ่งเรื่องในชีวิตออกเป็นสองฝั่งครับ สิ่งที่คุมได้ ความคิดของเรา คำพูดของเรา การกระทำในปัจจุบัน อาหารที่กิน เวลาที่นอน สิ่งที่คุมไม่ได้ ความคิดคนอื่น ลมฟ้าอากาศ อดีตที่ผ่านไปแล้ว เศรษฐกิจโลก เคล็ดลับ เมื่อไหร่ที่เริ่มวุ่นวายใจให้ถามตัวเองว่า เรื่องนี้ฉันคุมได้ไหม ถ้าไม่ได้ให้หายใจลึกๆแล้ว บอกตัวเองว่า นั่นไม่ใช่ธุระของฉัน สองเข้าใจกฎของความไม่คงที่ ในทางจิตวิทยาและปรัชญาทุกอย่างมีสภาวะที่เรียกว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่ และดับไป ดอกจันความสุขที่เกิดขึ้น เดี๋ยวก็หายไป ความทุกข์ที่ถาโถมเข้ามา เดี๋ยวเขาก็ต้องไปเหมือนกัน เมื่อเรารู้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราจะเลิกยึดติดกับอารมณ์ชั่วคราว และมองเห็นความวุ่นวายเป็นเพียงเมฆที่ลอยผ่านหน้าต่างบ้านเราไปเท่านั้นครับ สามมฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะ mindfulness สมองเราชอบเล่นตลกครับ มันชอบพาเราย้อนไปเจ็บปวดกับอดีต หรือไม่ก็พุ่งไปกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง การปล่อยวางที่ง่ายที่สุด คือการกลับมาหานมาหายใจ หรือสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้า ลองสังเกตสิ่งรอบตัวดูครับ เช่น กลิ่นกาแฟ สัมผัสของลมที่โดนผิว หรือเสียงนก เมื่อใจอยู่กับตอนนี้ ความวุ่นวายในหัวจะเบาลงโดยอัตโนมัติ ทริคเล็กๆสำหรับวันนี้ ลองฝึกช่างมันกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในวันดูครับ เช่น รถติด ใครบางคนพูดจาไม่น่ารักใส่ หรือทำกาแฟหก ลองยิ้มให้ความผิดพลาดนั้น แล้วพูดเบาๆว่า โอเค ไม่เป็นไร การสะสมแต้ม การปล่อยวางเรื่องเล็กๆ จะช่วยให้คุณรับมือกับเรื่องใหญ่ได้เก่งขึ้นเองครับ ตอนนี้มีเรื่องอะไรที่ติดค้างอยู่ในใจเป็นพิเศษไหมครับ อยาก
ทำไงเราจึงสงบและปล่อยวางได้ครับ
การที่เราเลือกจะสงบและปล่อยวาง ไม่ใช่เพราะเราพ่ายแพ้ต่อโลก หรือเพราะเราไม่แคร์อะไรเลยนะครับ แต่มันคือกลไกการรักษาตัวเอง self preservation ที่ชาญฉลาดที่สุดของมนุษย์ครับ เหตุผลลึกๆ ที่เราควรเลือกทางนี้มีอยู่ 3 มิติหลักๆ ดังนี้ครับ 1. เพื่อรักษาพลังงานที่มีจำกัด สมองและร่างกายของเรามีพลังงานจำกัดในแต่ละวันครับ ความวุ่นวาย ความโกรธ ความกังวล เปรียบเหมือนแอปพลิเคชันที่กินแบตเตอรี่สูงมาก ซึ่งรันอยู่เบื้องหลังตลอดเวลา การปล่อยวาง คือการปิดแอปพลิเคชันเหล่านั้นทิ้งไปเพื่อเก็บพลังงานเอาไว้ใช้กับสิ่งที่สร้างสรรค์ หรือใช้ดูแลคนที่เรารักจริง ๆ สรุป เราสงบเพื่อที่จะมีแรงใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ไม่ใช่ใช้ชีวิตเพื่อหมดแรงไปกับเรื่องไร้สาระ สอง เพื่อเห็นความจริงได้ชัดเจนขึ้น เปรียบเทียบง่าย เปรียบเทียบง่ายเหมือนน้ำในแก้วที่ถูกกวนจนขุ่นครับ เมื่อเราวุ่นวายใจ เราจะเต็มไปด้วยตะกอนของอารมณ์ ทำให้เรามองปัญหาผิดเพี้ยน ไปตัดสินใจพลาด หรือมองไม่เห็นทางออก การสงบคือการปล่อยให้ตะกอนตกตะกอนนอนก้น เมื่อน้ำใส เราจะเห็นความจริงของปัญหา และรู้วิธีจัดการกับมันด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ สาม เพื่ออิสรภาพทางจิตใจ ตราบใดที่เรายังยึดติดหรือคาดหวังให้คนอื่น โลกใบนี้เป็นอย่างใจเราต้องการ เรากำลังยื่นรีโมทคอนโทรลความสุขให้คนอื่นถือไว้ครับ ถ้าเขาทำดีเราถึงจะสุข ถ้าเขาทำแย่เราก็ทุกข์ การปล่อยวางคือการดึงรีโมทนั้นกลับมาไว้ที่ตัวเอง เราเป็นคนกำหนดเองว่า เรื่องนี้จะกระทบใจฉันได้แค่ไหน นี่คืออิสรภาพที่แท้จริงครับ แก่นแท้ของความสุขที่ยั่งยืน ความสุขไม่ได้เกิดจากการที่ทุกอย่างรอบตัวสมบูรณ์แบบ เพราะมันไม่มีวันเป็นแบบนั้น แต่ความสุขเกิดจากการที่ใจเราโอเคกับความไม่สมบูรณ์แบบนั้นต่างหากครับ เราไม่ได้เปลี่ยนโลกเพื่อให้เราสงบ แต่เราเปลี่ยนที่ใจให้สงบเพื่อที่จะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างเข้าใจ ตอนนี้มีสถานการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าวางยากเป็นพิเศษไหมครับ เช่น เรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือความคาดหวังในตัวเอง ลองแชร์ให้ฟังได้นะครับ ผมยินดีรับฟังเสมอ